อะไรอะ ฮะ <laughs> หมูเตี๋ยว ได้วะ
ทำอะไรปลา
มึงไปเอามาก๋วยเตี๋ยวหน้าบ้านกูมาเลย
ปลาอบ
โอ้โหย แม่งนะหม้อมันก็เสียหมดเลยเนี่ย เฮ้ยแล้วปี๊บมันก็มีมึงไม่เอาปี๊บมา
ไหนวะ
ไหนปี๊บอ่ะ
นู่นหน้าบ้านเบอร์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI channel นี่เป็นไงเป็นไง
เออ
อ่า
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
อะไร
จะเห็นพี่ยิ้มว่าจ้า เป็นไงเป็นไง
อ่ะเดี๋ยวถ่ายให้
แหม
ลุกมา อ่าเอาไว้แค่นี้พอ เดี๋ยวจะได้ดูคลิปเต็มจากช่องยิ้มน้อย
อ่าพรุ่งนี้นะครับมาติดตามกันเลยว่าที่มาของหนังกระบาลสีนี้มันเกิดมาได้อย่างไรวันนี้ช่างแม่งอย่าไปสนใจมันเลยเรามาทำกับข้าวดีกว่าวันนี้มันเป็นหน้าที่ของช่อง BO YOSHI channel ที่เราจะต้องทำกับข้าวกัน
ใช่แล้ว
นั่นก็คือ โอ้ยโยนทำเหี้ยอะไร
นั่นสิทำทำไมอ่ะ
นั่นก็คือ ฟิชชันเย่
ปลาช่อนอ่าเราจะทำอะไรกับเมนูปลาช่อนวันนี้
อ่า วันนี้เราจะทำปลาช่อนอบที่นอน
จะบ้าเหรอไม่เอา
เราจะเผาปลาช่อนบนนี้กันเลย
ไม่เอาเอามันขึ้นมา
อ๋อมันมันดูยุ่งยากเกินไปใช่ไหม
เออย่างธรรมดาเลยเอาแบบว่าเสียบไม้แล้วย่าง
อุ้ยเหี้ยใครเขาจะดูวะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> ช่องเราธรรมดาคนไม่ดู วันนั้นเห็นเห็น เอฟ ซี เขียนมาอยู่
อะไรแล้ว
ปลาช่อนอบไห
ปลาช่อนอบไห
วันนี้นะครับพี่ยิ้มจะทำปลาช่อน อบไหคือจะเสียบไม้ตั้งเนี่ยแล้วก็ไหครอบเหมือนปี๊บอะ
คล้ายๆกับปลาช่อนอบปี๊บ
เหมือนปี๊บเหมือนปี๊บ
แต่เราไม่ใช้ปี๊บเพราะว่ามันธรรมดาเกินไปเราต้องเอาไหพ่อ
อ่า เราต้องใช้ไห
ไหไหใบเล็กป่ะต้องแตกกว่าหน่อยป่ะ
เล็กไม่พอนี่ปลาช่อนยาวขนาดนี้ต้องหาไซส์ที่เหมาะกับความยาวปลาช่อนอันดับแรกเราเอาปลาช่อนเสียบไม้ก่อนนะ
เออแล้วเอา เสียบไม้แล้วตั้งทิ้งไว้ใช่ไหม
อ่า หนุ่มฟอหล่อเปียวต้องสั่ง พ่อมาพ่อมา
เอาละ
ต้องขี่มอเตอร์ไซค์มา ปลากูอยู่ไหนเนี่ยปลากูอยู่ไหน
อย่าโลกดิอย่าโลกดิ อย่าตื่นเต้นดิอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นดิอย่าตื่นเต้นตัวอย่าเต้นเอาเหรอ
มึงอะแหละมึงอะแหละ มึงก็มากับกูอีก
พ่อมา พ่อไม่รู้หรอกว่าเราทำอะไร
หนุ่มฟอหล่อเปียว
เปลืองไหมนะมันจะหมดถุงแล้วนั่นน่ะ
จะหมดถุงก็ไม่เข้าเนื้อเลย เอาละ ปักปักปัก ตรงนี้เลยนี่นี่นี่เหี้ย
แล้วไงต่อ
ไปหาหายกัน ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ทำไมต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วย
มันจะได้ไปกลับเร็วๆไง
อ๋อนี่เหรอ
เฮ้ยรูมันเล็กอ่ะ
เขาหาไม่ไม่เข้าไปเอาไว้เหมือนเดิมเดี๋ยวพ่อรู้
งั้นหาใหม่หาใหม่ไปหน้าบ้านไปหน้าบ้าน
บอกทุกคนนี้เกิดปัญหาอะไรขึ้น
หาไหไม่ได้
ตอนนี้หาไหไม่ได้
เราหาไหไม่ได้ก็เข้ามา
ต้องเราต้องหาอะไรบางอย่าง หาบางอย่างในนี้ไปครอบปลาเรา หาอะไรดี
ไอ้เหี้ย
เอาอะไรดีนี่ไง
ไหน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  อะไรอะ ฮะ <laughs> เมาเตี๋ยวเมาเตี๋ยว ได้หวะ
ไม่ได้
เนี่ยได้เลยนุ้ย
ได้อะ
เฮ้ยมันมันมันเนี่ยเห็นไหมมันทะลุหมดแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยพี่เลนอีกแล้ว อ่ะถือถือถือ เออหม้อก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ อบปลาช่อนได้
ได้ปะ
ได้ได้ เด้ เนี่ยเนี่ยคลิปกูเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยคลิปกูเลียวตลอดไหไม่มีกูก็เอาหม้อก๋วยเตี๋ยว
โห
นี่แหละ
มันใหญ่มากเลยปลาเราจะสุกนะ
เออ นี่นี่ใส่ช่องนี้ยังไงก็สุก หลนไฟตรงเนี้ยถูสุกชัด เชื่อหมอ
ถึงเธอจะบอกฉันเล่นเล่นเธอเองฉันเป็นเด็กแว้นชอบบินรถ
อ้าวติด ไอสัตว์
ไม้ยาวไปหักไม้หักไม้หักไม้ทิ้ง
ตอกลงอีกตอกลงอีก
จะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย
เป็นไงบ้างตัวโหสุมไฟแล้วหรอ
อ่า
แล้วสุมฝั่งเดียวมันจะสุกไหม
อ่ะปาล์มอยู่ฝั่งนี้
ไหน
ปาล์มอยู่ตรงนี้
เขาคิดว่าไม่ได้กินดีหรอก
อ้าวมาลุ้นกันมาลุ้นกัน
ให้ตัวทำคนเดียวทีใดเนี่ยไม่ได้กินดี
เออเดี๋ยวมาดูอ่ะเดี๋ยวขอไปเอาฟืนก่อนนะ
การคาดคะเนอะไรของพี่ยิ้มไว้นะไม่ได้กินดีสักที่เหมือนครั้งที่แล้วเห็นไหมผลไม้แช่แข็งจากถังดับเพลิงเป็นไงไม่ได้กินครั้งนี้พี่โบก็เหมือนเดิมไม่ได้กินเดี๋ยวก็ต้องเอาปลาไปอบเห็นไหมเดี๋ยวมาดูกันว่าครั้งนี้นะคะจะเป็นยังไงโน่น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 ไปหอบฟืนใหญ่เลยนะ
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
เอาละลุกแล้วลุกแล้วยังไงก็ร้อนยังไงก็สุกเชื่อหมอดิ
ก็สุกดิพรุ่งนี้ก็สุกแล้วอ่ะ
มุกนี้แก
จาง
จางจัด
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะปลาก็ ไฟจะหมดแล้ว
วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
อยู่นู่นพ่อ
ออกไอ้นี่ให้หน่อย
เก็บฟืน
เก็บฟืนทำไร ออกไอ้นี่พ่อหน่อยเนี่ยวันนี้มึงออกอ่ะไม่ดี วิ่งแล้วมันหลุด
เร็วเร็วเร็ว
ออกภาษาหาอะไรมึงวะ แล้วนี่มึงมาทำอะไรกันเนี่ย
ทำอะไรปลา ปลา
มาก๋วยเตี๋ยวหน้าบ้านกูมาเลย โอ้โห แม่งหม้อมันก็เสียหมดเลยเนี่ย
เชื่อมอะไรเชื่อมอะไรเดี๋ยวเชื่อมให้เดี๋ยวเชื่อมให้ถ้าไม่ด่าเดี๋ยวเชื่อมให้
แล้วปี๊บมันก็มีมึงไม่เอาปี๊บมา
ไหนวะ
นู่นน่ะบ้านเบอร์ปี๊บมันก็มีไหมไปเอาไปเอาหม้อต้มก๋วยเตี๋ยวมา
มันไม่เท่ไงทำด่าด่าด่าไม่เชื่อมให้
ปวดส้นตีน
อย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้มีข้อต่อรองไงฮะไปกองไว้ไปกองไว้เดี๋ยวเชื่อมให้
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเวลาใช้งานมันต้องมีข้อต่อรองก่อน
เวี
เดี๋ยววันนี้เขาชนะพ่อ
วันนี้พ่อไม่ด่า
อ้าวเดี๋ยวไม่เชื่อมให้ไง
ให้มันรู้มั่งใครเป็นพ่อใครเป็นลูกให้มันรู้มั่ง
แข็งอ่ะ เออให้มันรู้บ้างว่าใครใครมา
เออให้มันรู้มั่งว่าใครเลี้ยงใครให้มันรู้ว่าใครควรเคารพใครพูดคำเดียวนี่กลับไปเลยเห็นไหม
อย่าให้ทวงบุญคุณ
อย่าให้ทวงอย่าให้ทวงเห็นไหม
อีลูกทรพี
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันตอนเสร็จเลยทุกคน
ยังไม่ได้กินเลย
จะได้แดกไหมเนี่ย
เออ
ใครวะ
พี่ชาติ
พี่ชาติมา
เออเรียกดิเรียกดิ
เลยเนี่ย เฮ้ยไม่ต้องเรียกหรอกมาอยู่แล้วคนเนี้ย
เขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบแม้แต่ข้าพเจ้าผู้พากเองก็ไม่รู้ไอ้ชาติหมานี่เขาเป็นใคร
ว่า
มาแล้วเว้ยมาแล้ว
คนนี้ไม่ต้องเรียกเดี๋ยวมา
กำลังบ่นอยู่เลยพี่ชาติไม่มาไม่มียิ้มเหนื่อยเลยไม่มีคนช่วยหาฟืนเลย
หาไห่ไม่ได้เอาแม่งก๋วยเตี๋ยวแม่งเลยสัตว์
แล้วจะทำก๋วยเตี๋ยวแทนแดกรอบหน้าแดกไงอ่ะ
นี่เห็นไหมเนี่ยพี่ชาติมาเขามีประโยชน์เนี่ยเขาถือไม้มาเขี่ยมาอะไรเนี่ย
เออ
ตัวนั่งมองว่าอะไรมันจะสุกอ่ะกระหังทำไมมันเป็นผี
เมื่อไหร่ได้แดก
เออเหมือน
เริ่มเป็นแล้วแหละ
จะอ่านไม่เป็นหรอกจะเป็ดเป็นแน่
เออเป็ดเป็นแน่
เออ
เป็นเป็ดอะดีกินอะไรก็นิดๆหน่อยๆไม่ต้องกินเยอะประหยัด
อ๋อผิดแล้วเพราะว่า
ตัวก็สูงเด็ดอะไรก็ง่ายมือก็ใหญ่ร้อนก็พัด
มีคนคิดที่เหี้ยอย่างนี้ไหม
เป็นคนยังไงวะเออ
เอาเอาเดี๋ยวเราจะงัดดูนะดูนะ
เออเออเอาแล้วเหรอ
เอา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 
เอาเอาลุ้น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 
โอเค
โยนเฟี้ยงเลย ไม่ร้อนไม่ร้อน
เออ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
อ่า
เอ
เอ้
อเป็นไงเป็นไง
ยไหนดูดิไหนโชว์ดิไหนโชว์ดิ
สุกปะวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไมปลามันปากเมี่ยวคางเมี่ยวงั้นน่ะ
โอ้
หูยสุกโธ่
ปลาช่อนสุกง่าย
ดูดิ
ป้าป้าเก็บของ
สวยงามไปกินของที่บ้านกันดีกว่าทุกคนตัดภาพไปที่บ้านเลยครับทุกคนครับ
ทำอะไรกันน่ะ
กำลังขัดเงาเลยครับทุกคนตอนนี้นะครับทุกคนมีโปรโมชั่น
มีมี วันนี้จะมาจัดโปรโมชั่น
โปรโมชั่นครับเจ็ดวันเท่านั้นครับสำหรับซื้อสองขวดฟรีจัดส่งเลยครับผม
ใช่จัดส่งฟรี
ใช่อะไร
ทั่วประเทศ
อะไรก็ได้สีสียางยางหรือว่าสียางอะไรก็ได้ครับเลือกมาได้
คละ คละได้
คะมาเลยคะได้ทุกแบบเลย
อ่ามาสั่งอะไรครับในราคาสามร้อยเก้าสิบบาท
สามร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งทั่วประเทศใช่
ตั้งแต่วันที่สิบสองถึงสิบแปดมีนาคมเท่านั้น
สิบแปด อ่า
สิบแปดยันเที่ยงคืนนะ
ถ้าใครสนใจอยากจะสั่งซื้อต้องไปซื้อที่ไหนคะ
เรียบร้อย นี่เลยทิ้งลิงก์ไว้ให้
เพจ Crazy Car เลยครับเข้าไปสั่งได้เลยมีแอดมินคอยตอบ
คอยจวบ
มีแอดมินคอยมีแอดมินคอยตอบ
มีเมนคอยจวบนะครับผม
ไม่พี่เจี๊ยบก็พี่พี่ยิ้มพี่โบสี่คนต้องคอย
แล้วแต่จะเจอใครแล้วกัน
ตอบใช่ครับแล้วแต่จะเจอใคร
เข้าไปอุดหนุนกันนะคะ
ไป
เข้าไปหนุนกันเลย
ไอชิปเอ้ยไอชิปเอ้ยไอชิปเอ้ยชิปหายไปไหน
ทำไมอะ
ที่ไม่ไม่โทษทีทุกคน
เอาใหม่ เอาใหม่ทุกคนคงงงนี่เมื่อกี้ทำอะไรกันอยู่
ทุกคนงงเออเมื่อกี้
มาดูมาดูมาดูปลาหายไปครึ่งตัวแล้วดีดีไม่แดกหมดไม่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไม่กด record
ให้พ่อชิมก่อนให้พ่อชิมก่อน
เออพ่อชิมพ่อชิม
เมื่อกี้พ่อพ่ออย่าเพิ่งไม่มีความรู้สึกพ่อต้องแบบเออ
เป็นไง เพราะ
พ่อต้องทำเหมือนยังไม่ได้กิน
เออนี่คราวนี้พ่อจิ้มเป็นไง
เป็นไง
นี่
อือหือ
หยีตาเล็กน้อย
รสชาติอะไรครับ
ก็อร่อย
อร่อย
เฮ้ยพี่ชาติกินยังวะ
ยังไม่ได้กินเลย
โอ้
ยังใช่ป่ะ
ยังยัง
ยัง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 พี่ชาติต้องกินใหม่พี่ชาติ
แต่เนื้อ
เหมือนยังไม่ได้กินเลย
ไม่เคยกินเลยอ่ะ เป็นไง
อืม
เป็นไงเนื้อเหนียว
เข้าใจเข้าใจ
เนื้อเหนียวเนื้อเหนียวปิดตาปิดเลยอะ
เฮ้ยต้องทำให้อร่อยดิ
เฮ้ยแต่อร่อยนะ
รสเกลือคว่ำ
เออมันสดมามา
อร่อยนะเนื้อมันหนึบเฮ้ยตากล้องไม่ได้กินเลยมั้ยถือไม้กินแบบไก่ย่างนี่เอาน้ำจิ้มราดอ่ะเปิดเปิดปอกเฮ้ยเด็ดว่ะเด็ดว่ะ
เออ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 ได้ไหม โห
เฮ้ยเด็ดว่ะ เฮ้ยกินน่ากินว่ะ
เฮ้ย โห
เป็นไง งำเข้าไปอือหืออือหือ
อืม
เฮ้ย
เป็นไงเป็นไง
อืมน่ากินอ่ะ
เค็มตาปิดเลย
จริงเหรอวะไหนลองดิไม่เชื่อหรอก
แว้นที่ผ่านได้สองคนพอเข้ากล้องนะ
<laughs>
แต่ก้อยว่า มันนึกว่าเป็นคน
เฮ้ย
เรา
เดียว
ทำทรงผมเอาใจตลาดนี้โดยเฉพาะ
เออ ลองชิมนะ หืม
เป็นไงล่ะไอสัตว์ เชื่อกูยัง
รสแรกที่รู้สึกก็คือ
<laughs> เค็ม
เค็ม
รสต่อมา
หวาน
ไม่มีแล้วมีแต่เค็มเค็มแล้วก็เค็มนี่แหละ
คือมันแบบมันฉ่ำอ่ะมันฉ่ำอ่ะ
ปลาช่อนน่ะถ้ามันสดอ่ะเนื้อมันจะมีเสน่ห์มันก็คือมันจะเหนียวเหนียวหนึบหนึบ
แต่แม่งพอดีเลยนะ
เออ
แม่งสุกพอดีเลยนะ
ดีนะพี่ชาติมาตอนหลังเลยได้กินเลย
ใช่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 
ความสำคัญที่หมาย
อืม ใช่
<laughs> โอเคเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีใครช่วยเรา
อืมเดี๋ยวต้องเว้นนึง
เออ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
subscribe ให้ BO YOSHI Channel มาดูกันเอ้ยแล้วจะตบทำไมอ่ะ
ซ้อมซ้อมซ้อม
มาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะทำอาหารอะไรอร่อยๆเมนูเด็ดๆมาอีกโอเคคลิปนี้
ครับผม
ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ